ข้อ 12 มาหาค่า K3 กันนะคะ ก่อนหาดูนิดนึง A B D E มีอยู่ 4 สาร นะคะ ส่วน สมการ 1 สมการ 2 มี C แต่ในนี้ไม่มี C ก็แสดงว่า C ต้องโดนตัดใช่ไหมC ต้องโดนตัดแน่นอนมาดูกันดีกว่า A ไล่ทีละตัว A นี้อยู่ในสมการนี้ เพราะนั้นอยู่ฝั่งเดียวกันด้วย เพราะนั้น A เหมือนเดิม สมการนี้เหมือนเดิม บวก 3b ไปข้างหน้าย้อนกลับก็คือได้ C K 1 ก็ยังเหมือนเดิม ยังไม่ทำอะไร จากนั้นมา B B เราอยู่ในสมการ 1 สมการเดียวกัน เพราะนั้นพอ นะคะ ไปต่อไปนี้ D อยู่ที่สมการ 2 อยู่ฝั่งเดียวกันไหม ฝั่งเดียวกัน เพราะนั้นเอาสมการ 2 เบื้องต้นไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เขียนเหมือนเดิมค่ะ 2 4 2 4 เดี๋ยว 2 4 ไปข้างหน้าย้อนกลับ 3D บวก 2E K 2 ก็ยังเหมือนเดิม ตอนนี้ C จะต้องถูกตัดใช่ไหม จะต้องหายไป แต่นี่เรียนดูตำแหน่ง ดู C ตำแหน่งโอเค นี่คือตำแหน่งที่ต้องตัดกัน แต่ตัดกันตอนนี้ C หมดไหม ไม่หมด เพราะนี่คือ 1C นี่ 2C เราจะต้องทำให้มันเท่ากัน ทำ C ที่น้อยให้เท่ากับ C ที่มาก จาก 1C ทำไงจะเป็น 2C ทำไงคะ เอา 2 คูณตลอด ถูกไหม งั้นคูณเลยนะ เป็น 2 อันนี้จาก 3 คูณ 2 ก็เป็น 6 6 6 แล้วก็ 2 เพราะฉะนั้น K 1 นี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว K นี้ก็ต้องกลายเป็น K 1 แดด K 1 แดดเท่ากับเท่าไหร่ โมล จำนวนโมลมากกว่าเดิม 2 เท่า เพราะฉะนั้น K 1 แดดนี้ก็คือ K 1 ยกกำลัง 2 โอเคไหมคะ K 1 กำลัง 2 เรามาเช็คตอนนี้ โอเค C 2C 2C ตัด ตัด หมดยัง หมดแล้ว หมดแล้วนะ ก็จะเป็น 2A บวก 6B ไปข้างหน้าย้อนกลับ 3D บวก 2E เหมือนกันไหม เหมือนกันแล้วนี่ไง เหมือนกันแล้ว เพราะฉะนั้น K3 จึงเท่ากับเท่าไหร่ K1 แดดคูณ K2 เขาไม่ให้ตัวเลขมา เราก็คาแค่นี้แหละ นี่คือคำตอบ โอเคไหมคะ ไหนขอดูข้อ 13 ซิ พูดต่อข้อ 13 เลยนะคะ ข้อ 13 หาค่า K3 เหมือนเดิม ไปดีกว่า เช็ค N2O N2O เป็นไงคะ คนละฝั่ง เพราะนั้นครูกลับนะ สมการนี้มากลับเป็น N2O ไปข้างหน้าย้อนกลับ ก๊าซไนโตรเจนบวกเศษ1ส่วน2ก๊าซออกซิเจน เมื่อกลับปุ๊บ อันนี้ก็ต้องเป็น K1 แดชเท่ากับ อย่างเงี้ย กลับก็คือ 1 ส่วน K1 เดี๋ยวค่อยไปแทนค่าทีหลังนะคะ จากนั้นมาตัวที่2 K ออกซิเจน โอ้ยมี2อันไม่เอาข้าม ไปดูตัวนี้เลยค่ะ NO อยู่สมการนี้ฝั่งเดียวกันเป็นผลิตภัณฑ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสมการนี้ครูเขียนเหมือนเดิมไม่กลับก็จะเป็นก๊าซไนโตรเจนบวกก๊าซออกซิเจนได้อะไรคะ 2NO เมื่อไม่กลับก็เป็น K2 เท่าเดิมตอนนี้ลองรวมนะ รวม นี่เท่ากันใช่ไหม ตัด อันนี้คือ1ใช่ไหม1ส่วน2ตัด 1เหลือ1ส่วน2เพราะฉะนั้นรวมหมดละไม่มีแล้วก็จะเป็น N2O คือตัวนี้ บวกคืออันนี้1ส่วน2ก๊าซออกซิเจนได้ 2NO เหมือนกันไหม เหมือนกัน เพราะฉะนั้น K3 จึงเท่ากับอะไร K1 แดชคูณ K2 K1 แดชคืออะไร 1ส่วน K1 0.7 คูณ 10 กำลังลบอะไร ลบ 19 คูณ K2 4.2 คูณ 10 กำลังลบ 31 นั้น K3 เท่ากับไปเขียนเอง